เรื่องของพิษสุนัขบ้าครับตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับคำถามเพิ่มเติมฝากมาได้นะครับไปคุยกับอาจารย์แพทย์หญิงลภากร
ค่ะ
ฉัตรพัฒน์ครับจากคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลครับ สวัสดีครับคุณหมอคร
สวัสดีค่
ค่ะ สวัสัดี
บ
ะ โอ้วันนี้คุณหมอสวยอะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
เรามาคุยเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าไม่ใช่เรื่องความสวยความงามใช่ไหม
<laughs>
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เราคุยเกริ่นกันไปค่ะเรื่องของการติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้ามีหลายคนฝากคำถามกันเข้ามาเคยได้ยินแต่ว่าต้องโดนกัดนะต้องโดนข่วนนะถึงจะติดได้มีวิธีอื่นๆอีกไหมที่เราอาจจะเผลอไปติดมาได้ค่ะ
ก็เอ่อโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะคะแพร่กระจายโดยน้ำลายของสัตว์
อือหือ อือหือ
อือหือ
แต่ว่านอกจากที่โดนน้ำลายสัตว์เรื่องของการขัดการโดนกัดโดนข่วนแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะเพศ
อือหือ
เอาเอาโทษทีเปลี่ยนถ่ายอวัยวะค่ะก็เคยมีเคสที่ถูกเอ่อเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเหมือนกัน
ค่ะ แล้วมันไปติดได้ยังไงคะพอเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ
อ่า เอ่อเวลาที่มันมีการสัมผัสเรื่องของเนื้อเยื่อกันนะคะก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการ
อืม
screening ดีๆในสมัยก่อนเนี่ยการ screening การคัดกรองอาจจะไม่ดีมากแต่ปัจจุบันดีขึ้นแล้ว
อันนี้หมายถึงสัตว์กับสัตว์อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าอ่าอาจจะเป็นคน
สัตว์กับคน
กับคนก็ด้วย
คนก็ติดกับคนได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ถ้าเกิดว่าเราสัมผัสเอ่อน้ำลายของคนที่มีโรคพิษสุนัขบ้า
อ๋อ
อ๋อมัน
อ๋อ
ค่ะ
ก็เป็นไปได้
สมัยก่อนอาจจะแบบวิวัฒนาการทางการแพทย์ไม่ดีมาก
ในการตรวจในการ
ใช่ค่ะ
แล้วคนคนที่มา
กรองเงี้ยเนาะ
มามาบริจาคอวัยวะอาจจะเป็นเชื้ออยู่แล้วก็มาไขอีกคนนึงก็เลยติดมาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ครับผม
อ่ะ
ค่ะ
นะ
เมื่อกี้บอกว่าน้ำลาย
น้ำลายค่ะ
พี่เอิร์ธเนี่ยชอบเล่นกับสัตว์ <laughs> เลียมือเลียอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบเลยอ่าฮะ
เออ อย่างแล้วอย่างนี้จะ
แค่แค่แค่เลียเฉยๆก็เป็นไปได้ไหมเพราะมือเราก็อาจจะเป็นแผลใช่ไหม
ใช่ ถ้าเกิดว่ามือเราเป็นแผลหรือว่าเขาเลียกับเอ่อตัวเยื่อบุค่ะ อย่างเช่นตาหรือว่าปากค่ะ
อ๋
มีโอกาสที่จะ
โอ้
อ
มีเอ่อการสัมผัสของเชื้อเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ
หมามีแดดดีทั้งหลายที่เลี้ยงสุนัขแล้วก็มากลับบ้านจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เลียแผลบ
ใช่
นั่นแหละให้ระวัง
แผลบแผลบ
ใช่
นะ
อ๋อคือต้องมีทางเปิดให้เข้าไปข้างในคือเลียโดนบาดแผลเข้าไปในปากหรือตาก็ได้
ค่ะได้ ค่ะ ได้ค่ะ
อืมอืม
อืมครับผมนะครับทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องของอาการสมัยเด็กๆเราก็จะบอกว่าคนเป็น โรคพิษสุนัขบ้านี่หมายถึงคนนะจะเริ่มละลิ้นแข็งน้ำลายฟูมปากมันแค่นั้นจริงหรือเปล่า
ค่ะ อ่าอ่า
อ่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าระยะฟักตัวของโรคเนี่ย
อือหือ
มีระยะได้ยาวนานค่ะอาจจะเอ่อระยะสั้นเนี่ยแค่ไม่กี่วันประมาณสักสี่ถึงเจ็ดวัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอาจจะนานได้เราเจอนานที่สุดประมาณเจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปีคือหลบอยู่ในร่างกายเราเจ็ด
อืม
ใช่ค่ะก็เอ่อส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะคะประมาณสัก
ปีเหรอฮะ อือฮึ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสี่เนี่ยเป็นภายในหนึ่งเดือน
อือหือ
ค่ะ
ค่ะหนึ่งถึงสามเดือนเนี่ยประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สักเอ่อหลังจากนั้นเนี่ยถึงหนึ่งปีประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋
อ่า
อ๋อเหรอ
อ
แต่หลังหนึ่งปีเราเจอเหมือนกันว่ามีเคสประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นคือบางทีมันกลับมาแบบสอบหรือว่าซักประวัติเนอะไ
ที่เป็นพิษสุนัขบ้า
อ่าฮะ
ปเล่นกับตอนไหนตายละลืมไปแล้วไม่ต้องเป็นหลักปีหรอกหลักเดือนก็ลืมไปแล้วว่าไปเล่นที่ไหนยังไงอย่างไรว่าต้องระมัดระวัง
ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วอาการทำไมมันถึงไม่ออกมันเพราะว่าภูมิต้านทานเราดีแล้วกดเอาไว้เหรอคะหรือยังไง
อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเชื้อเนี่ยเข้าไปหลบอยู่ในเส้นประสาทค่ะ
เอายังไม่โผล่ออกมา
ยังไม่โผล่ออกมาใช่ค่ะ
จนเมื่อร่างกายเราอ่อนแอมันถึงขึ้นมาเหรอคะ
เอ่อจริงๆเราไม่มีใครทราบแน่ชัด เพราะว่าจำนวนเคสของพิษสุนัขบ้าเนี่ยไม่ได้เยอะมากการศึกษาไม่
อือหือ
อืม
เยอะมาก แต่เรานับดูเรื่องของอาการหรือว่าตัวระยะฟักตัวเนี่ยจากจำนวนเคสที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันเนี่ยเรารู้อยู่ว่าโรคนี้ไม่มีวิธีการรักษา
อือหือ
ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ได้มีการทดลองที่จะ
อืม
อืม
นำคนไป เอานำเชื้อไปสัมผัสคนแล้วลองเฝ้าสังเกตอาการไม่มีลักษณะแบบนี้ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะ
นะครับ
ข้อมูลจึงจำกัด
งั้นดูอาการก่อนดูอาการอาการมันต้องแบบไหนอย่างอย่างไรที่มันชัดเจนว่ามาละ
ค่ะ โอเค ตอนแรกเลยเนี่ยอาจจะไม่ชัดค่ะ ประมาณ สองถึงสิบ วัน คนไข้อาจจะมีอาการไข้
อือหือ
อันดับแรกเลยเนี่ยอาจจะมีเรื่องของเจ็บเส้นประสาทปวดตามบริเวณที่โดนกัด
อ่าฮะ
อือหือ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีไข้คลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหาร
ค่ะ อืม
อืม
สังเกตไหมคะว่าอาการตรงนี้เนี่ยไม่ได้ต่างกับโรคอื่นๆเท่าไหร่
ใช่
ใช่
เลย
ใช่เหมือนป่วยปกติอ่า
ใช่เออ
อืม
มีไข้
ดังนั้นเนี่ยช่วงแรกเนี่ยไม่มีใครทราบหรอกว่าคนไข้เป็นโรคพิษสุนัขบ้า
อือหือ
อ่าฮะ
โดยถ้าเกิดว่าคนไข้เดินไปหาหมอ ก็อาการเหล่านี้เนี่ยมันร่วมกับอาการอื่นๆ ก็เหมือนเป็นไข้ทั่วไปได้
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยประมาณหลัง สองถึงสิบ วัน คนไข้เนี่ยมีอาการทางระบบประสาท อ่า ให้เริ่มสงสัยแล้ว
หมายถึงว่ามันจะยังไงมันจะเริ่มชาเหรอหรือมันจะยังไง
อืม โอเค อาการทางระบบประสาทเป็นได้สามแบบค่ะ แบบแรกเลยเนี่ยเราเคยได้ยินอยู่แล้วว่าคนที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าอาจจะมีเรื่องของกลัวน้ำลาย
อืม
อืม
อ่าเรื่องของอ่าเหงื่อแตกใจสั่น
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องของระบบประสาทที่ไวต่อสิ่งเร้าเร็วมากเกินไป
อื
อืมอืม
อ่าคนเหล่านี้เนี่ยเวลามีอากาศที่เขาไปสัมผัสหรือว่ามีน้ำเข้าไปสัมผัสเนี่ยจะทำให้หลอดลมของเขาเนี่ยหดเกร็ง
ม อือหือ
เขาก็เลยกลัวน้ำ
อ๋อ
อ๋อเวลาหดกินมันเหมือนกับหายใจไม่ออกมันบีบอยู่ข้างในอือฮึ
ใช่ ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเขามีอาการตอบสนองต่อเส้นประสาทเร็วเกิน
อืม
อ๋อเป็นพวกเซนซิที
อืม
เซนซิทีฟ
ฟอ่าฮะ
มันจะโยงไปเนอะ
มากเกินไป
อืมอืม
มันจะเป็นปัจจัยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คำถามทางบ้านเริ่มมานะครับพูดถึงเรื่องของสุนัขแต่ว่าก่อนที่จะไปคำถามทางบ้านเพราะว่าจริงๆแล้วค่อยๆทยอยไปก็แล้วกันเนอะเพราะจริงๆที่ผ่านมามีข่าวก็คือมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ อืม
ที่เป็นแล้วก็เป็นไข้แบบนี้แล้วคุณแม่ก็พาเข้าโรงพยาบาลออกมาพาเข้าโรงพยาบาลออกมาจนเสียชีวิตแม่ก็บอกว่าไม่ได้มีอาการแบบน้ำลายฟูม
ค่ะ เออ
อ่า
ปากเงี้ยแต่ว่าเป็นไข้แล้วจนเสียชีวิตได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าก็ยังเล่าไม่จบ ยังมีอาการทางระบบประสาทอีกสองแบบค่ะ
อือหือ
อ่าฮะค่ะ
อือหือ
แบบต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของอาการเอ่ออ่อนแรง
อืม
อาการอ่อนแรงเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเริ่มจากข้างล่างขึ้นข้างบน
อือหือ
อ่าเป็นเรื่องของระบบประสาทช้าเกินไป
อืม
อ่าอาการมันจะอยู่เอ่อเรื่องของพิษสุนัขบ้า
ข้างล่างขึ้นมาหมายความว่าไงเป็นจากขาก่อน
ค่อยๆชาขึ้นมาอย่าง
อัน
เงี้ยเหรอ
เงี้ยเหรอ
นี้เป็นตามทฤษฎีนะคะอ่า
เออฮะ
อือฮึ
ใช่ก็คือค่อยๆอ่อนแรงคนไข้เนี่ยจะมีเรื่องของระบบประสาทที่ไวน้อยเกินไป
อ่าฮะ
คือแรงไม่มีเลย
อื
อ่า
ม
อืม
อันดับที่สามเนี่ยคือเป็นเรื่องของอาการทางระบบประสาทอื่นๆ อาจจะมีเรื่องของการชักเกร็ง
อือหือ
หรือว่าความจำแบบ ความความคิดความอ่านไม่ดีค่ะ
อือฮึ
โดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยอาการจะเป็นที่ระบบประสาทเพราะว่าตัว
อือฮึ
อืม
เชื้อไวรัสเนี่ยพอเข้าไปสู่แผลปุ๊บเขาจะเข้าไปสู่เส้นประสาทเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปที่สมองก่อน
อืม
ถึงจะแพร่กระจายไปตามอวัยวะต่างๆค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ผมก็แสดงว่าอันตรายเนอะเพราะมันถ้าไปสมองแล้วคือถ้าอะไรที่ไปสมองแล้วมันยิ่งน่ากลัวมาก
เออ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้าสอ่ะสมมุติว่าคนที่ไม่เคยฉีดอะไรมาก่อนเลยแล้วสมมติว่าไปเล่นกับน้องหมาน้องแมวแล้วโดนกัดเข้ามาแล้วตัวนั้นมันมีเชื้อ
อืม อืม
เราไปหาคุณหมอไปฉีดทันทีหรือไปหาคุณหมอทันทีนี่รักษาได้ไหม
โอเค ต้องบอกไว้ก่อนว่าการดูแลรักษาตัวเบื้องต้นนะคะ อันดับแรกเลยขอให้ล้างแผลให้สะอาดก่อน
อันนี้สำคัญ
อือหือ
สำคัญมากเลย
ด้วย
เป็นการลดจำนวนเชื้อค่ะ
ไม่ล้างด้วยอะไรน้ำเปล่าก็ได้หรือ
อ๋อ
อ๋อโอเค
ไง
ถ้าเกิดว่ามีแอลกอฮอล์หรือว่าโพวิดีน แนะนำรีบล้างด้วยแอลกอฮอล์หรือโพวิดีนเลย
อันนี้เนี่ยเรามีคลิปให้
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่านะครับ
แอลกอฮอล์หรือโพวิดีนเนี่ยได้ล้างได้ทันทีภายในสิบห้านาทีโพวิดีนคือเหมือนเบตาดีนนะ
โพวาดีนคืออะไรอะคะคุณหมอ
อ๋
คะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าเวลาที่หมอใช้ล้างแผลตามโรงพยาบาล
อ แต่นี่คือเหมือนใช้สบู่ก่อน
อ่าถ้าใช้สบู่ได้ค่ะ แต่ว่าขอให้ใช้น้ำสบู่และน้ำเนี่ยล้างกันนาน สิบห้า นาที
โห
โอ้สิบห้านาทีเลยเหรอ
ค่ะ เพราะว่าสบู่เนี่ยไม่ไม่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ แต่เราสามารถที่จะลดจำนวนเชื้อได้ นอกจากเชื้อไวรัสพิษสุนัขบ้าแล้วเนี่ยเป็นลดเชื้อแบคทีเรียที่มาจากปากของสุนัขหรือว่าแมวได้ด้วยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะอ่าฮะอ่าล้างด้วยน้ำสบู่ประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ใช้อ่าแอลกอฮอล์หรือโพวิดีนคือพวกประมาณพวกเบตาดีนค่ะ
อ่าจริงๆอย่างใดอย่างหนึ่งได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะล้างสองอย่างหมอไม่ว่า
อ๋อ
อือฮึอือฮึค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะอันนี้คือในช่วงก่อนที่จะไปหาคุณหมอ
ใช่ค่ะ
เบื้องต้นก่อน
เบื้องต้น
อ่าฮะ
อือหือ
ค่ะแล้วไปหาคุณหมอคุณหมอจะทำอะไรกับเราคะ
อ่าถ้ายังไม่มีประวัติเคยฉีดวัคซีนเลยเนี่ยไปหาคุณหมอตอนแรกสุดเลยคุณหมอต้องซักประวัติก่อน
อือหือ
อือฮึ
ดูซิว่าความเสี่ยงของโรคพิษสุนัขบ้าเยอะหรือน้อยขนาดไหน
ครับ
แล้วก็ตรวจร่างกายค่ะ
อ่ะสมมุติว่าไม่เคยรู้จักกับน้องหมาตัวนี้มาก่อนเลยแล้วโดนมันกัดค่ะมัน
ค่ะ
อืม
โอเค
เป็นหมาเร่ร่อน
ต้องดูก่อนว่าระดับแผลเนี่ยลึกระดับไหนค่ะ
อือหือ
อือฮึ
ถ้าแผลเนี่ยลึกมากจนมีเลือดออก การป้องกันของคุณหมอจะระดับสูงสุดเลย ก็คือว่าจะฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า
คือ
ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ถ้ายังไม่เคยฉีดกระตุ้นบาดทะยักก็ฉีดบาดทะยักแล้วก็เดี๋ยวจะมีการจ่ายยาฆ่าเชื้อด้วย
แพ็กเกจเหมารวมไปเลย
อืม ซึ่งซึ่งทันใช่ไหมสมมติแม้ว่าแม้ว่าสุนัขตัวนั้นจะเป็นมีเชื้อแล้วเรากัดเราเข้าไป
โอเค โอเค ต้องบอกว่าการฉีดวัคซีนลักษณะนี้เรียกว่ายังเป็นการฉีดวัคซีนป้องกันอยู่ เพราะว่าคนไข้ยังไม่มีอาการยังไม่เป็นโรค
อืม
เป็นการฉีดวัคซีนป้องกันหลังถูกสุนัขเอ่อหลังกัดจากพิษสุนัขเอ่อหลังถูกสุนัขกัดค่ะ
ค่ะ
ครับผมซึ่งอาจจะไม่ใช่สุนัขก็ได้แมวก็ได้กระต่ายก็ได้สัตว์เลี้ยงลูกด้วย
ใช่ ใช่
อือฮึ
นมหมดเลย
ทุกชนิดค่ะ
ครับผมนะครับทีนี้หลายคนสงสัยสมัยก่อนเรียนกัน
อือฮึ
โดนกัดเสร็จแล้วต้องไปโดนฉีดรอบสะดือเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
อ่าเป็นวัคซีนคนละแบบค่ะ
อ่าฮะ
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
ยังไงอะมันมันเป็นวิวัฒนาการ
อืม โอเค ตอนนี้เนี่ยเรื่องของวัคซีนพิษสุนัขบ้าหลังโดนกัดแล้วเราจะนัดไปฉีดห้าเข็มค่ะ
ค่ะ
อือหือ
ก็จะเป็นวันนั้นวันแรกเขาเรียกว่าวันวันที่ศูนย์วันที่สามวันที่เจ็ดวันที่สิบสี่แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดค่ะ
ครั้งละเข็ม
อ๋อวันวันแรกไม่นับหนึ่งนะวันแรกนับศูนย์อ๋อ
นับศูนย์นับศูนย์
ครั้งละเข็มใช่ไหม
อ่าต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่ว่าเรื่องของแผลเนี่ยลึกขนาดไหน
แล้วแต่เคสอีก
อ๋อ
อ่า
นั่นที่บอกว่าห้าเข็มนี่คือเหมือนถึงห้าครั้ง
อย่างน้อยเนี่ยวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าห้าเข็มแต่ถ้าเกิดว่าวันแรกเนี่ยแผลลึกการฉีดวัคซีนรอบแผล
อือฮึ
อาจจะไม่ใช่รอบสะดือนะคะเป็นรอบแผลเนี่ย
อือหือ
อือฮึ
ก็จะเป็นโดนอีกเข็มหนึ่ง
อืมเออเพิ่มเข้าไปหน่อย
เขาบอกด้วยด้วยข้อมูลสมัยก่อนเนี่ยคือการออกฤทธิ์มันจะไปจากรอบสะดือเร็วเดี๋ยวนี้มันเข้ากล้ามเนื้อมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นครับผมนะครับคำถามจากทางบ้านบ้างครับน้องหมาที่บ้านไม่เคยออกข้างนอกเลยมีโอกาสไหมที่จะทำให้เขาเสี่ยงและจะทำยังไงถึงจะดูแลได้
อือฮึ อือฮึ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสุนัขของเราเนี่ยไม่เคยออกนอกบ้านแต่มีสุนัขอื่นหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวอื่นที่มีพิษ เอ่อพิษสุนัขบ้าเข้ามากัดน้องหมาของเราเนี่ยก็มีโอกาสเป็นได้ค่ะ
หรือไม่ต้องกัดไหมเลียสัมผัสกันปกติ
ใช่ค่ะเลีย
อ่าน้องหมา
แล้วถ้าหน้า
สัมผัส
ก็เลียกันเองอืม
บ้านปุ๊บมันก็อีกตัวหนึ่งมาเขาก็จะทักทายกันแหลบแหลบแผลบแผ่ลบมาแล้วนะครับหรือในบ้านมีกระต่ายหรือไม่แน่ไปจับหนูอ่ะ
ใช ค่ะ ค่ะหนูได้ค่ะใช่ค่ะ
ก็เป็นไปได้ใช่ไหมก็โอ้ก็ยิ่งต้องระมัดระวัง
อ๋อเออมันใกล้ตัวมากเลยเนาะอือ
ค่ะ
อือหือครับผมนะ
ฮึค่ะนะคะอ่ะทีนี้มีคุณผู้ชมถามมาค่ะว่าถ้าคนที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าแล้วต้องเสียชีวิตร้อยเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่า
เอ่อจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ปัจจุบันยังไม่มีการรักษาโรคพิษสุนัขบ้านะคะการเสียชีวิตถือว่าเกือบ
อือฮึ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ
อาจจะมีเคสรอดบ้างแต่ว่าเรายังไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมเคสเหล่านั้นเนี่ยถึงรอด
อ่ะแล้วเนี่ยอีกคำถามหนึ่ง
คือไงมันต้องรีบรักษาให้เร็วเหรอถึงจะถึงจะรอด
เอ่อคืออย่างนี้ค่ะเราไม่มีการรักษาอย่างที่บอกว่าเรามีการป้องกัน
อ๋
อือฮึ
แต่ว่าเป็นการป้องกันแบบหลังสัมผัสโรคดังนั้นทุกคนที่สัมผัสโรคควรที่จะให้ไปพบไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์ประเมินว่าการป้องกันต้องอยู่ในระดับไหนทุกทุกคน
อ อือหือ อืม
อืมค่ะ
ครับผมนะครับ
ถ้าอย่างเงี้ยมีคุณผู้ชมถามมาน่าสนใจเหมือนกันเชื้อพิษสุนัขบ้าติดจากคนสู่คนได้ไหมก็สมมติว่าแบบมีคนรู้จักเป็นแล้วเราพาเขาไปเราสามารถติดจากเขาได้ไหม
อ่าต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าคนมีอาการแล้วสามารถนำโรคได้ค่ะ
แล้วยังไงเขาต้องกัดเราเงี้ยเหรอ
อ่าเราสัมผัสน้ำลายเขา
อ๋
น้ำลายกระเด็นเข้าปากเข้า
อืม
อ
ตาเข้าแผล
พอคุยอะไรคนมาอ๋อแต่ว่าเขาไม่กัดแต่ว่าแบบอุ้มไงคราวนี้อุ้มไปปุ๊บก็เริ่มกลัวแล้วนะครับไม่รู้ว่ามือเรา
เออ ไปขูดถูกหรือเปล่าอืม
แบบ โดนลอกแบบผิวลอกปุ๊บก็นี้ได้หรือเปล่านะครับมีคำถามทางบ้านเพิ่มเติมครับบอกว่าโดนแมวข่วนแค่ถลอกถลอกมีโอกาสเสี่ยงไหมคะต้องไปฉีดยาหรือเปล่า
อืม อืม
มีโอกาสเสี่ยงค่ะแนะนำพบแพทย์ค่ะ
โอ้
โอ้แค่ข่วนเนาะแค่ถลอก
<laughs>
ค่ะ
นะเลือดไม่ออกคุณหมอ
จริงๆเนี่ยถ้าถลอกเนี่ยเราจะไม่ฉีดวัคซีนตัวกระตุ้นที่บอกว่าฉีดเข้ากล้ามเนื้อแต่
อือฮึ
อ่าฮะ
วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจะต้องพิจารณาฉีดอยู่แล้วค่ะ
ค่ะอ๋อ
อ๋ออ้าวย้ำแบบนี้ครับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าไม่ได้ฉีดแค่สุนัขถ้าเราสัมผัสแล้วต้องมาฉีดคนด้วยนะจ๊ะมันตัวเดียวกันไหม
อือฮึ ค่ะอ่ะงั้น
คนละตัวถ้าเกิดวัคซีนฉีดสุนัขก็เป็นของสุนัขค่ะ
อ๋อ
วัคซีนฉีดคนเป็นของคน
อ่าเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจด้วยนะครับแล้วก็หลายๆคนที่ถามมาบอกว่าสมัยก่อนเวลาดูหนังปุ๊บนางเอกโดนแบบงูกัดหรืออะไรกัดปุ๊บเอาปากดูดปุ๊บดูดดูดพิษออกได้ไหม
ค่ะแยกแยกกัน นะคะ อ่า
หมายถึงถ้าถ้าถูกสุนัขกัด
เออปุ๊บแล้วเรารีบช่วยไง
ยิ่งจะเพิ่มอัตราการติดเชื้อเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าถูกสุนัขกัดเลียข่วนบริเวณใกล้ใบหน้าหรือใกล้มือเนี่ยจะใกล้เส้นประสาทหรือใกล้สมองมากยิ่งเพิ่มโอกาสการติดเชื้อค่ะ
อ๋อ โอ้ยิ่งอันตราย
แล้วเราก็ไปดูดพิษเข้ามาด้วยเข้าตัวเราไง
อ่
ใช่แล้วก็
ใดตรง
า
ไม่รู้ว่าปากเราเป็นแผลด้วยหรือเปล่ายิ่งอันตรายเนาะ
เข้าไป โอ้เนอะอ่ะแต่ทีนี้เห็นบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องรอให้เราไปโดนข่วนโดนกัดไปฉีดป้องกันตัวเองไว้ตั้งแต่ต้นได้ไหมคะคุณหมอ
ครับผม
อ่ามีเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคก่อนสัมผัสค่ะก่อน
อ่ะฮะ
อือหือ
สัมผัสโรคพิษสุนัขบ้า
อืม
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าฉีดน้อยกว่าหลังจากโดนขีด
ผม
อ่า
ข่วนแล้วกัดแล้ว
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า การฉีดวัคซีนตัวนี้เนี่ยฉีดไปนะคะหมอจะฉีดให้วันที่ศูนย์เหมือนกันวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดต้องฉีดทั้งหมดสามครั้งก่อน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าสัมผัส โรคพิษสุนัขบ้าถูกกัดเลียข่วนจะต้องพบแพทย์อีกล้างแผลเหมือนเดิมพบแพทย์เหมือนเดิม
อือหือ
แต่การรักษาของแพทย์จะต่างกันออกไปค่ะ
ครับผมนะครับซึ่งแนวทางนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตใกล้ชิดกับสัตว์อาจจะทำฟาร์มสุนัขหรืออะไรพวกนี้ก็ต้องระมัดระวัง
อืม ใช่ อืม
ค่ะ
งั้นคุณหมอฝากปิดท้ายครับเพราะตอนนี้เป็นประเด็นข่าวแล้วคนกลัวมากพิษสุนัขบ้า
ค่ะก็แนะนำนะคะว่าทุกท่านที่สัมผัสโรคพิษสุนัขบ้าอาจจะถูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดกัดเลียข่วนหรือว่าไม่มั่นใจยังไงแนะนำปรึกษาแพทย์ค่ะถ้าเกิดว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสูงโดยที่อาจจะสัมผัสสัตว์หรือว่าเลี้ยงสัตว์เยอะถูกสัตว์กัดเลียข่วนบ่อยแนะนำว่าปรึกษาแพทย์รับวัคซีนป้องกันโรคก่อนสัมผัสโรคได้ค่ะ
อืม
ครับผมคุยกับคุณหมอนี่แหละดีที่สุดนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะนะ
สวัสดีค่ะ